สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับผมตอนสายๆนะครับผมวันนี้ อากาศ กำลังดีนะครับผมแดด ท้องฟ้าโปร่งนะครับผมบริเวณริมหนองหานนะครับผม จากช่วงวันที่สิบสองเป็น Big Cleaning Day นะครับผม มี มาชมน้องเล็กมั่งนะครับผม เดี๋ยวรอพี่ใหญ่รอรถนะครับผมที่จะ ขนผักตบไปนะครับผม นี่น้องเล็กนะครับผมเรือดันมาแล้วนะครับผมนี่ตัดผมยังรอเลยนะครับผม ช่วง Big Cleaning Day นะครับผม ซึ่งมีทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมท่านผู้ว่านะครับผมแล้วก็ นายกเทศมนตรีนะครับผมมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมวันที่สิบสองที่ผ่านมานะครับผมก็ไม่ได้นำเสนอนะครับผมเพราะว่า ติดหลายๆอย่างนะครับผมวันนี้ก็ ทีมงานเราก็ยัง ปฏิบัติหน้าที่กันเหมือนเดิมนะครับผม ชมน้องเล็กไปด้วยกันนะครับผมโน้นครับน้องกลางก็จะอยู่นู่นนะครับผม มีวนอยู่แถวนู่นนะครับผมกลางๆนู่นนะครับผมครับ มีเรือหาปลาด้วยนะครับผม น้องเล็กก็ช่วยดันนะครับผม หน้าที่ของเรือดันนะครับผม แบ่งหน้าที่กันทำนะครับผมพี่ใหญ่ก็รอนะครับผม รอรถ สำหรับขน วัชพืชไปเก็บนะครับผม จะมีที่เก็บนะครับผม หลังจากที่เก็บไปเกือบทั้งปีนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ก็ผักก็ลอยๆมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม หนองหานสกลนครข้างหน้าก็จะเป็นดอนสวรรค์นะครับผม เกาะที่มีวัดนะครับผม นี่ครับผมตำนานเมืองสกลนครนะครับผมก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือผมนะครับผมนู่นนะครับผม ตอนนี้น้ำก็ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะครับผม ตำนานเมืองเก่าก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมนั่นแหละครับผม โอเคนะครับผมรถมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชม พี่ใหญ่นะครับผม ชมบรรยากาศรอบๆหนองหานนะครับผมนี่ครับผมกองไว้เนี่ยก็จะ เก็บนะครับผม นี่ครับผมก็กองไว้นี่ครับผม ตอนนี้พี่ใหญ่ให้สัญญาณแล้วนะครับผม รถก็เตรียมพร้อมนะครับผม จัดระเบียบระบบหน่อยนะครับผม โอเคให้สัญญาณแล้วครับผม เก็บที่อยู่บนน้ำก่อนนะครับผม ใหญ่ก็จกรอนะครับผม ที่กองไว้ก็จะมาเก็บที่หลังนะครับผมนี่นะครับผม ตอนนี้เอาที่อยู่บนน้ำในน้ำก่อนบนน้ำก่อนนะครับผม ลุยมาหนักก็เสียงไฮดรอลิกก็อาจจะมีเอสอาร์เอสอาร์แล้วนะครับผม นี่ครับผมส่วนพี่ใหญ่ของเรานะครับผม นี่พี่ๆนะครับผมก็ถ่ายไว้นะครับผมเพราะว่า ทางผู้ใหญ่ก็อยากจะเห็นเนาะ การทำงานของทีมงานเรานะครับผม พี่ใหญ่วางลงไปครับผม พี่ใหญ่ก็จกครับผม เอาแบบเต็มตะกร้อเลยนะครับผมก็จะได้ปริมาณเยอะๆนะครับผม วางลงไปครับผม กดกดหน่อยนะครับผมให้แน่นๆนะครับผม ตักให้เต็มตะกร้อเลยนะครับผม น้ำออกหน่อยนะครับผม ไปวางลงไป นะครับผม กดหน่อยดันหน่อยนะครับผม ของเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อ หนองหานบ้านเรานะครับผมสะอาดหูสะอาดตานะครับ น่าจะได้อีกสัก จกนะครับผมสักครั้งหนึ่งนะครับผมเอาแบบเต็มๆเลยนะครับผม สะบัดหน่อยครับผม วางลงไป ครับผม ได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม กดหน่อยนะครับ ดันหน่อยกดหน่อยนะครับผม แน่นๆหน่อย ผมอีกสักครั้งนะครับผมเอาฝั่งนี้นะครับผม โอเคนะครับ วางลงไป อัดกันแบบเต็มๆนะครับผมจุกๆเลยนะครับผมนี่กดลงไปอีกนะครับ กดหน่อยนะครับผม ดันหน่อยกดหน่อยนะครับผมให้แน่นๆนะครับ ก็ให้สัญญาณแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมกับทีมงานของเทศบาลนครสกลนครนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานรักหนองหานด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ